ขอสวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะพี่น้องจ๋า ไปได้บักอึหน่วยใหญ่แท้พี่น้อง วันนี้นางจะเสนอเมนู อ้ายแข็ง มีดผ่าขวดไปใส่ดอกผ่าก็ออกไปหน้าทางป่า เสียนิดหน่อยก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้นางจะทำแกงบวชฟักทองนะครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ จักสิเป็นตากินหรือบ่พี่น้องเอ้ย พาก็ออกไปถางสวนพี่น้องเอ้ย ถางป่า ถางสวนมันนั่นแหละ เพราะว่าถางตามขอบมันแล้วก็ตัดไม้ที่เฮาดุด แข็งแกร่ง จนมีดข่อยหักเนาะ แทนแทนแทน นี่จ้าพี่น้องขา วันนี้นางจะทำเมนูแกงบวชนะจ๊ะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก ตั้งแต่เกิดมา แต่ก็อยากเฮ็ด แข็งขนาด ใหญ่ ขวัญมันออกก่อนจ้ะ นี่ เฮ็ดสองอันนี้ก็พอกินแล้วล่ะเนาะ มันใหญ่โพดพี่น้องนี่ เสียงเด็กน้อยก็แซวแซว เด็กน้อยแล่นเล่นนะคะ จะเอากระสอบไปล้างก่อนนะครับพี่น้องคะ เอาในมา เอาเม็ดมันออกแล้วก็ไปล้างแล้วก็มาลงมือหั่นแล้วนะจ๊ะพี่น้องขา จะเอาตอนน้อยหรือตอนใหญ่ คนหนึ่งว่าอยากได้ยาว หนึ่งว่าอยากได้สั้น ตายเลย แต่จะออกว่าเป็นแกงบวชหรือจะออกว่าเป็นอีหยัง บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ถาม FC
เป็นแกงบวชหรือจะเป็นแกงอะไรคะ แกงบวชฟักทอง เคยเห็นจักเทื่อ วันนี้ก็เต็มหม้อเลยเนาะ
เหลือกิน
เหลือกินในสองเฮือน
หวานหวาน
ตาลโลเดียวสิหวานอยู่ปะ
หวาน ก็ใส่เบิดโลหักก็หวานแล้วจ้ะ
กระทับจะทับแกงบวชนะคะพี่น้องค่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ สิเป็นตากินไหมบอกค่ะ อันนี้ครั้งแรก ลงมือเองทำเองนะคะ กำลังหั่นอยู่พี่น้อง หั่นเสร็จแล้วก็จะไปแช่น้ำปูนนะคะ น้ำปูนใสนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็สิแช่น้ำปูนใสไว้จัก 1 ชั่วโมงก่อนพี่น้อง แล้วค่อยมาลงมือทำกันค่ะ นี่คือน้ำปูนใสนะคะ นางแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปนอนพักผ่อนก่อนค่ะ แล้วก็จะค่อยมาทำเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าแกงบวชนางเฮ็ดครั้งแรกสิเป็นตากินบ่คะ ฟักทองแกงบวชบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ สิเฮ็ดมื้อนี้แหละจ้ะพี่น้อง จักสิเฮ็ด จักสิเป็นตากินหรือว่าสิมุ่นอุ้ยปุ้ยหรือสิเอเล่ <laughs> กะถ้าเบิ่งนำกันว่านางสิเฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลงมือทำแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ นี่ โอเค ใส่น้ำลงไปนิดนึง อันนี้สูตรนางนะคะ ใส่ใบเตยค่ะ ก็น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราไม่มีน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เอาหวานๆ ไปเลยค่ะ เพราะนางชอบกินหวาน อ้าย สิหวานโพดว่าจักพี่น้อง นางก็สิเคี่ยวน้ำตาลละลายก่อนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ฟักทองลงไปค่ะ มันสิเป็นตากินบ่เนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดครั้งแรกนะคะนี่ค่ะ สูตรนางเองนะคะ คิดขึ้นเองค่ะ อร่อยหรือบ่อร่อย แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แกงบวชฟักทองตอนอยู่กรุงเทพฯก็มักกิน มักกิน เป็นของหวานที่นางมักกินที่สุด นี่จ้ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึงนะคะ อันนี้คือสูตรพอลล่าเองนะคะ จะแซ่บบ่แซ่บนะคะ แซ่บก็ต้องกิน บ่แซ่บก็ต้องกินค่ะ น้ำแข็งละลายแล้วก็จะใส่ฟักทองลงไป อ๋อ นี่ ทองยั่วๆ ค่ะ สุกแล้วพี่น้องจ๋า สุกแล้วก็เอากะทิโรยหน้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องขา สูตรนางพอลล่านะคะ ฟักทองแกงบวช นี่ เสร็จเรียบร้อย แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ๋ย นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ไม่มีเปื่อย ไม่มีละลายนะคะ สูตรนาง นี่ นึกว่าสิเปื่อยเอเล่ สิบ่เป็นแกงบวช เป็นละค่ะ เป็นเสยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วจ้า ฟักทองแกงบวช ทองแกงบวชจ้าพี่น้อง จ้า กะแซ่บกะหยังนะพี่น้องค่ะ กะสวยกะหยังค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกลูกนะคะ ไม่มีละลาย นึกว่านางสิเฮ็ดบ่เป็น นึกว่านางสิเฮ็ดเปื่อย บ่เปื่อยค่ะ เป็นฟักทองแกงบวช คือเพิ่นเฮ็ดอยู่จ้าพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เป็นตากินอยู่เด้ล่ะ ครึ่งหม้อค่ะ แบ่งญาติพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บแท้แน่นอนนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สูตรนางเอง แซ่บพี่น้อง ฟักทองแกงบวชสูตรเจ๊พอลล่าแซ่บค่ะ แซ่บแท้แน่นอน ทำฟักทองแกงบวชเสร็จก็จะมาปลูกผักแพวด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่านางมักกินผักแพว อันนี้คือหนานผัก สิรื้อปลูกใหม่เบิดแล้วพี่น้อง เพราะมันอันนี้เบิดแล้ว มันแก่เบิดแล้ว นั่นค่ะ แต่ทานตะวันนี่สวยจริงอะไรจริงนะคะ ต้นทานตะวันน่ะจะท่วมหัวพี่น้อง โพดว่างามโพดงามโพ ดอกก็ใหญ่พร้อมเด้ นี่ ตัวอีหยังเอ่ย แม่นเพิ่นให้หวยบ่นี่ฮะ พันธุ์นี้ก็สวย อ๋อ ทานตะวันนี่มันจะเป็นดอกแบบว่า สวดออกมาใหญ่ๆ แบบนี้พี่น้อง ส่วนพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์แบบนี้จะแบนๆ นี่ อันใดสวยคะ อันนี้จะถ่วมหัวค่ะ พี่น้องว่าต้นใดก็บ่สะออนเท่าต้นนี้ดอก งามโพดโพ ต้นใหญ่แท้ใหญ่ว่า โอยอิชินะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกค่ะพี่น้อง ส่วนผักอันนี้ก็ยังอยู่ อันนี้ก็เป็นมะละกอที่เราหว่านไว้ พริกพี่น้อง พริกสิปลูกใหม่ มีเบี้ยพริกน้อยสิปลูกใหม่อยู่ มื้อนี้เดี๋ยวสิปลูก ตอนค่ำๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศดีๆ นะคะ เฮ็ดหว่านแล้วก็สิมาเข้าสวนปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละจ้าพี่น้องจ้า ทานตะวันสุดสวย พี่น้อง กะซั้นกะสิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละ เบิ่งใบมันความงาม มาเลย ต้นทานตะวัน ต้นส่ำแขนนี่ ซั้นกะสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางแหน่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวนางไปปลูกผักก่อนจ้าพี่น้องค่ะ